มึงว่า แบบนี้แซ่บพอไหมวะ
เอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อน
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนกูไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
มึงไม่ร้องออกมาเป็นเพลงเลยวะไอ้ดี
แปลกๆว่ะ มีแต่คนมองกูนะเว้ย แต่ไม่มีใครจีบกูไม่มีใครชวนกูกลับเลยได้ไงวะ กูว่า กูก็แซ่บกูอร่อยอยู่นะเว้ย
มึงเต้นแรงขนาดนั้นอ่ะคงมีผู้มาสอยมึงหรอกมั้งไอ้ห่าเดี๋ยวกูจะไปส่งมึงนะเว้ยกูต้องไปบ้านพี่สาวที่ชนต่อพรุ่งนี้บ้านกูมีทำบุญให้พ่อ
เออ งั้นเดี๋ยวมึงจอดเลยเดี๋ยวกูแวะมินิมาร์ทแล้วกูกลับเอง
เฮ้ยสภาพนี้เนี่ยนะ
เผื่อถ้าเกิดกูเจอใครอ่ะกูจะได้ชาร์จเลยไง
ไอ้ดีกูขอร้องเถอะช่วยตั้งสติแล้วเลือกดีๆก่อนนะเว้ย
กูรู้หรอกนะว่ากูทำอะไรอ่ะ เนี่ยมึงจอดเลยจอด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 
โอเคโอเคโอเคใจเย็น
จอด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 
โอเคโอเคโอเค ไอ้ดี มึงแน่ใจนะ
เออไม่ต้องห่วงกูกลับได้เว้ย
โอเค
ไอ้เฮงซวย ไอ้ขี้อ่อยตามมาหลอกหลอนกันอยู่ได้
ได้ลองจะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม